สวัสดีครับนักศึกษา หลังจากที่เราหาค่าความต้านทานของสายส่งเป็นแล้วนะครับ ในเรื่องที่แล้วนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการหาค่าความเหนี่ยวนำในสายส่งบ้างนะครับ การหาค่าความเหนี่ยวนำนะครับ ความเหนี่ยวนำก็คือตัว L นะครับตัว L เนาะแล้วก็ในหัวเรื่องที่แล้วนะครับ ก็คือ การหาค่า R นะครับ ซึ่งได้จบไปแล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นค่า L นะครับ ค่า L คืออะไรนะครับ ค่า L ก็คือค่าสนามแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ก็ เป็นหลักการทางฟิสิกส์ฟิสิกส์นะครับว่าถ้าถ้าเกิดมีกระแสไหลนะครับ ถ้าเกิดมีกระแสไหล ในตัวนำใดๆก็ตามนะครับ ก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น นะครับ โดยสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ มีทั้งสนามแม่เหล็ก ภายในสายนะครับ อย่างที่พูดเมื่อสัปดาห์ก่อนครับ ก็คือสนามแม่เหล็กภายในสาย ซึ่งสนามแม่เหล็กภายในสายเนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือ จะทำให้บริเวณด้านในสายมีความต้านทานนะครับ เนื่องจากค่าค่า ค่า L นะครับ ค่าความเหนี่ยวนำเยอะ ก็เลยให้ส่งผลให้กระแสเนี่ยไหลเฉพาะนะครับบริเวณ ที่ผิวนะครับของตัวนำเป็นส่วนมากนะครับ ไหลด้านในสายน้อยนะครับ อันนี้คือสนามแม่เหล็กภายในสายนะครับ สนามแม่เหล็กตัวที่สองนะครับก็คือสนามแม่เหล็กภายนอกสายนะครับ ก็คือสนามแม่เหล็กที่คล้องนะครับคล้องคล้องสายตัวนำ นะครับของสายตัวนำนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปนะครับ อันนี้คือสายหนึ่งเฟสนะครับสองสาย นะครับ ก็จะเป็นสายลายนะครับ แล้วก็สายนิวตันนะครับ สายลายก็คือสนามแม่เหล็กไหลไป นะครับ สายนิวตันไอ้โทษทีอะสายลายคือกระแสไหลไป นะครับ สายนิวตันนะครับก็คือกระแสไหลกลับนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีกระแสไหลปุ๊บนะครับ ก็จะมีสนามแม่เหล็กนะครับ มีสนามแม่เหล็กของสายตามรูปนะครับ จะเห็นว่าทิศทางของสนามแม่เหล็กเนี่ยของสายไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างสายลายกับสายนิวตันนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากทิศทางกระแสนะครับ ไม่เหมือนกัน สนามแม่เหล็กก็จะตรงข้ามกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราคิดค่า L นะครับ อันนี้พูดถึงค่า L นะครับ คิดค่า L ของสายส่งเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมองว่า สายลายเนี่ยนะครับ มีค่า L อะไรบ้างนะครับ มีค่า L อะไรครับ มีค่า L ของสนามแม่เหล็กภายในสาย ถูกไหมฮะ สนามแม่เหล็กภายในสาย แล้วก็มีค่า L ของสนามแม่เหล็กภายนอกสาย นะครับ ซึ่งเกิดจากของสายลายเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังมีสนามแม่เหล็กของอะไรครับ ของสายนิวตันที่ที่มาคล้องนะครับ มาคล้อง สายลายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กก็จะมีสามส่วน นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเรามองที่สายนิวตันนะครับ สนามแม่เหล็กก็จะมีสามส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ สนามแม่เหล็กภายในสายนิวตันเองนะครับ แล้วก็สนามแม่เหล็กที่เกิดจากกระแสไหลในสายนิวตัน นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็สนามแม่เหล็กของสายลายที่มาคล้องสายนิวตันด้วย นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ สายไฟนะครับ ก็ต้องมีระยะห่างระหว่างสายลายกับสายนิวตันใช่ไหมครับ ระยะห่างก็คือเราให้เป็นตัว D ตัวนี้นะครับ ตัว D ใหญ่ตัวนี้นะครับ คือระยะห่างระหว่างสายลายกับ สายนิวตันนะครับ แล้วก็ R ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ก็คือค่ารัศมี นะครับนะครับจำที่เราเรียนคราวที่แล้วได้นะครับ ก็คือค่ารัศมีจะวัดจากจุดกึ่งกลางนะครับ จนถึงขอบของสายนะครับ เรียกว่าค่ารัศมีหรือค่า R ตัวเล็ก เพราะฉะนั้นสูตร สูตรการหาค่า L นะครับของสายส่ง หนึ่งเฟสสองสายนะครับ ก็คือ สองคูณสิบ ยกกำลังลบเจ็ด ลอน d d คือระยะห่างระหว่างสายทั้งสองนะครับ d คือตัวนี้นะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ หารด้วย r prime นะครับ r prime r prime คืออะไรนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ r prime ก็คือ ให้เอา ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปดแปด คูณด้วย รัศมีก็คือตัวนี้นะครับ r รัศมี ตัวนี้ นะครับ ก็คือ เมื่อนักศึกษาทราบค่ารัศมีของสายแล้วนะครับ เอามาคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปดแปด ก็จะได้ค่า r prime นะครับ เมื่อได้ค่า r prime แล้วแทนค่าลงไปในสูตรนี้นะครับ ก็จะได้ค่า ค่า L ตามมานะครับ ในหน้าถัดไปนะครับก็คือในเรื่องของ ค่าความเหนี่ยวนำซึ่งอาจารย์พูดแล้วนะครับว่ามีมีมีทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะครับนะ ทีนี้ พอนักศึกษาได้ค่า L แล้วนะครับ สมการที่แล้วนักศึกษาจะได้ค่า L ใช่ไหมครับค่า L เนาะ ทีนี้ เราก็จะมาหาว่า คือค่า L เนี่ยนะครับมันทำให้เกิดค่าความต้านทานขึ้นมานะครับ ความต้านทานการไหลของกระแสในสายขึ้นมานะครับ แต่เราจะไม่เรียกว่า R เพราะว่าถ้า R มันจะไปซ้ำกับความต้านทาน นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าความต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากความเหนี่ยวนำหรือตัว L เนี่ยเราจะตั้งชื่อใหม่ชื่อว่า เอ็กซ์ แอล นะครับดังนั้น เอ็กซ์ แอล ก็คือค่าความต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากความเหนี่ยวนำหรือ L นั่นเองครับ โดย เอ็กซ์ แอล นักศึกษาหาได้จากสูตร สอง พาย เอฟ แอล นะครับ สอง พาย F F คืออะไรครับ F ก็คือความถี่นะความถี่ไฟฟ้านะครับ ส่วน L ก็คือค่าที่เราหาจากสูตรที่แล้ว โอเคไหมครับ จับคูณกันก็จะได้ค่า เอ็กซ์ แอล นะครับ เพราะฉะนั้น ค่า L รวม คืออะไรนะครับก็หมายความว่าคือเวลาเราคิดค่า L เนี่ยนะครับมันก็จะมีค่า ค่า L ของ สายลายถูกไหมครับ นะค่า L ของสายลายก็คือให้เป็น แอล หนึ่ง ถูกไหมครับ แล้วก็ค่า L ของสายนิวตัน ถูกไหมครับก็ต้องมีก็เรียกว่าเป็นค่า แอล สอง เพราะฉะนั้น ค่าความเหนี่ยวนำของระบบก็คือทั้งสองสายก็ต้องจับบวกกันนั่นเอง นะครับบวกกันนะเพราะฉะนั้นสูตรนะครับก็จะกลายเป็น ค่า แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง บวก แอล สอง ก็คือ หรือถ้าเรามองว่ามันมันเท่ากันนะครับ มันเท่ากันก็คือค่าค่า L ของสายลายกับสายนิวตันเนี่ยมันเท่ากันเราก็เอาคูณคูณสองได้เลยครับคูณสองได้เลยนะ ก็จะกลายเป็นค่า แอล ที มีค่าเท่ากับ สอง แอล นะครับ สอง แอล หรือตามสูตรของเขาก็คือ L มีค่าเท่ากับสอง คูณสิบ ยกกำลังลบเจ็ดใช่ไหมฮะลอน อันนี้ลอนนะครับ d ส่วน r prime ใช่ไหมครับนักศึกษาก็คูณสองเข้าไป นะฮะเพราะนั้นสองคูณสองตรงนี้ก็จะได้สี่ ตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็นสี่คูณสิบยกกำลังลบเจ็ดลอน d ส่วน r prime นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อ่ะ single circuit นะครับ single phase overhead transmission line นะครับก็คือเป็นสายส่งเหนือศีรษะนะครับ หนึ่งเฟสนะครับหนึ่งวงจรนะครับ ใช้สายตัวนำทองแดงนะครับ โดยวางห่างกันหนึ่งเมตรนะครับระยะห่างของสายหนึ่งเมตร จงหาค่าความเหนี่ยวนำต่อกิโลเมตรของสายส่ง นะครับนะก็คือหาว่าหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยนะครับจะมีค่าความเหนี่ยวนำเท่าไหร่นะครับ เมื่อสายส่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางคือคิดสองรอบนะครับ ก็คือคิดรอบที่หนึ่งเนี่ยก็คือที่สายเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนติเมตร นะครับแล้วก็คิดอีกรอบหนึ่งที่เส้นผ่าศูนย์กลางสองเซนติเมตรนะครับแล้วเปรียบเทียบค่ากันนะครับ จากนั้นนะครับพอเราได้โจทย์แล้วนะครับสมการที่ใช้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ สมการที่หนึ่งใช่ไหมครับ L เท่ากับสองคูณสิบยกกำลังลบเจ็ดลอน D หาร R prime ถูกไหมครับ D คืออะไรนะครับ D ก็คือระยะห่างของสายนะครับซึ่งโจทย์บอกมาแล้วนะครับว่าระยะห่างของสายก็คือหนึ่งเมตรนะครับเพราะฉะนั้น D ก็คือ D ก็คือหนึ่ง ใช่ไหมครับ D ก็คือหนึ่งเนาะนะครับ ส่วน R prime นะครับ R prime R prime ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปดแปด คูณด้วยอะไรครับรัศมีถูกไหมรัศมีนักศึกษาก็ต้องมาดูว่าอ่า อ่ารัศมีกรณีที่หนึ่งนะครับเขาให้ค่า อะไรมานะครับ ตามโจทย์เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ให้ค่ารัศมีมานะครับเขาให้ค่า เส้นผ่าศูนย์กลางมานะครับเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือตามที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือค่ารัศมี ก็คือเอาเส้นผ่าศูนย์กลางหารสองนะครับจะได้ค่ารัศมี นะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งเซนติเมตรเนี่ยหนึ่งเซนติเมตร นะครับ คืออะไรครับคือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องทำเป็นรัศมีก็ต้องหารด้วยสอง ถูกไหมครับจากนั้นเซนตินะครับที่เราเรียนไปแล้วนะครับเซนติคือสิบยกกำลังลบสองก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณ สิบ ยกกำลังลบสองใช่ไหมฮะอันนี้คือหนึ่งเซนติเมตรหารสอง อันนี้คืออะไรครับอันนี้ก็คือค่า R นะครับก็คือรัศมีก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ชุดนี้ ตัวนี้คือค่า R นะฮะแล้วก็ไปคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปดแปด นะครับนักศึกษาจะได้ R prime ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปดเก้าสี่ โอเคไหมครับ จากนั้นนะครับนำค่า d กับ r prime แทนค่าลงไปในสูตรนี้นะครับนักศึกษาก็จะได้ตัวเลขเป็นสองคูณสิบยกกำลังลบเจ็ดลอนหนึ่งใช่ไหมฮะ d แทนด้วยหนึ่งหารด้วย r prime แทนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปดเก้าสี่ นะครับกดเครื่องคิดเลขนะครับนักศึกษาจะได้คำตอบเป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าเจ็ด คูณสิบยกกำลังลบเจ็ด หน่วยเป็นเฮนรี่ต่อเมตรนะครับเฮนรี่ต่อเมตรนะครับ อันนี้คือต่ออะไรฮะต่อเมตรใช่ไหมครับต่อเมตรเพราะฉะนั้นแต่ว่าตัวโจทย์เนี่ยให้หาเป็นต่ออะไรครับ ต่อกิโลเมตรใช่ไหมครับต่อกิโลเมตร นะเพราะฉะนั้นหนึ่งกิโลเมตรมีกี่เมตร นะครับหนึ่งกิโลเมตรมีกี่เมตร หนึ่งกิโลเมตรนะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ถูกไหมครับ หนึ่งพัน เมตร นะฮะหรือ สิบ ยกกำลังอะไรครับสาม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้นะครับเราจะแปลงจากเมตรให้เป็นกิโลเมตรนะครับนักศึกษาก็ต้องเอาสิบกำลังสามเนี่ย ไป คูณกับ สิบยกกำลังลบเจ็ดใช่ไหมครับลบเจ็ดนะ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น เลขยกกำลังนะครับเลขยกกำลังก็จะกลายเป็นแต่เดิมก็คือลบเจ็ดใช่ไหมครับลบเจ็ด แล้วก็ คูณด้วยสิบยกกำลังสามก็คือลบเจ็ดคูณสาม นั้นก็จะเหลือตัวเลขเป็นลบสี่ นะครับนั้นก็จะตอบเป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าเจ็ด คูณสิบยกกำลังลบลบสี่เฮนรี่ต่อกิโลเมตรละ นะครับ อ่าต่อมานะครับ นี่ <coughs> คือกรณีที่สาย มีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนใช่ไหมครับ ทีนี้นักศึกษาก็หาอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้ากรณีสายโตขึ้นนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางสองเซน นะครับนักศึกษาก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวเลขตัวนี้ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ ตัวนี้ตัวตัวนี้ต้องเปลี่ยนจากหนึ่งเซนเป็นสองเซนใช่ไหมครับอ่าก็จะได้ ค่า R prime ออกมาเท่านี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดแปด นะครับแทนค่าลงไปนะครับนักศึกษาก็จะได้ค่า ออกมาเป็น เก้าจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ คูณสิบยกกำลังลบเจ็ดเฮนรี่ต่อเมตรเช่นเดียวกันนะครับแปลงจากเมตรเป็นกิโลเมตรนะครับนักศึกษาก็เอาคำตอบตรงนี้นะครับคูณด้วย หนึ่งพัน นะครับคูณคูณด้วย หนึ่งพัน หรือ สิบ ยกกำลังสามนะครับนักศึกษาก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องออกมาเป็น เก้าจุด เจ็ดหนึ่งศูนย์ คูณสิบ ยกกำลังลบสี่ นะครับเฮนรี่ ต่อกิโลเมตร นะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าอะไรครับ เมื่อเมื่อสายมีขนาดโตขึ้นนะครับสายใหญ่ขึ้นนะครับจากหนึ่งเซนเป็นสองเซน ค่า เอ็กซ์ แอล เป็นไอ้ค่า L เป็นยังไงครับค่า L ค่า L เป็นยังไงครับลดลงใช่ไหมครับเพราะนั้นถึงบอกว่าสายยิ่งโตยิ่งดีใช่ไหมครับเนี่ยลดลงจากสิบเอ็ดใช่ไหมฮะเหลือแค่ เก้าจุดเจ็ด นะครับก็คือสายยิ่งโตยิ่งดีนะครับ ในข้อนี้นะครับเขาไม่ได้หาค่า ค่าอะไรครับค่า เอฟ แอล นะครับถ้านักศึกษาจะหาค่า เอฟ แอล นะครับก็ ต้องเอาค่า L ตรงนี้นะครับไปเข้าสูตรอะไรครับที่เราเรียนกัน เอ็กซ์ แอล เท่ากับ สอง พาย F L ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือแทนลงไปเลยค่า L นะครับ ส่วน F ก็คือความถี่ความถี่บ้านเราก็ห้าสิบเฮิรตซ์ใช่ไหมครับ กดเครื่องคิดเลขตรงนี้นะครับนักศึกษาก็จะได้คำตอบออกมานะครับก็คือค่า เอ็กซ์ แอล ของอะไร ของสาย ใช่ไหมครับของสายหรือถ้าเขาจะให้หา L รวมนะครับหา แอล ที นะครับ แอล ที นักศึกษาก็เอาค่าอะไรครับ แอล ที ก็คือ จะมีค่าเป็นสองเท่าก็คืออันนี้อันนี้คือคิดที่สายหนึ่งเส้นใช่ไหมครับสายหนึ่งเส้นก็คือสายลายถ้าคิดสายนิวตันด้วยก็จะเป็น ก็ต้องบวกไปอีก อ่า อีกค่า L อีกเท่าหนึ่งนะครับหรือเอาเอาสองเลยนะครับเอาสองคูณค่า L ไปเลยนะครับก็จะได้เป็นค่า แอล ที นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอการหาค่า L นะครับ